จะมีไหม เขียดมันคือลอยแบบมือนี่ไหม เอ๊ะ ลุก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  คล้ายๆว่าจะมีปลาไหลครับ ไอ้ สองตัวงามๆครับพี่น้อง นี่สว่าฟ้าวอยู่เด้อ จะไล่กับตัวหนึ่งซะ นี่มันมาอยู่หลังนี่ครับ ไม่ยัง หลังนี้ครับ อาการบ่งบอกชัดแน่นอน มีตัวหรือไม่มี ที่แน่ๆเห็นแล้วตัวหนึ่งครับ ใส่ดันบักคักเลย ได้ละ มีแต่งา ไอ้ เห็นไหม หลังนี้ก็ดันนิดหนึ่งครับ มีบ่ หมูร้อยตรงๆ โอ้ ต้องสีหนักๆครับ บอกเลยว่าเกิน 3-4 อิง ครับพี่น้อง บักใหญ่ มาแล้ว บักรุ่น เกือบเครื่องโลครับ ตัวนี้ หลังนี้โลหนึ่งแน่นอนครับ บ่เหลือแท้ พูดนะ ตัว หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวไปสั่งให้เบิ่งครับผม ผมว่าโล บ่ถึงโลกะน้อย ส่ำมื้อวานครับ แต่ว่ามื้อวานตัวน้อยกว่านี้ เรียกดัง เหลือสองครับ อยู่ในสาเบิดเลย ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก เห็นแล้วครับตัวหนึ่ง เห็นบ่ครับ จะๆเลย จะบอกเลยว่าถอยหลังคืนดันไปนี่ ปุ๊กลุก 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 สวัสดีตอนแลงครับพี่น้องครับ พ้อกันแล้วครับ กับอีสานเขียวครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ พาพี่น้องใส่ปลาไหลครับมื้อนี้ บ่แม่นพาไปใส่หรอกครับ ผมไปใส่ผู้เดียว <laughs> พี่น้องเป็นคนถ้าเบิ่ง มื้อนี้ถ่ายอยู่บ้านครับ เพราะว่าฟ้ามันฮ้องครับพี่น้อง บ่กล้าไปถ่ายอยู่ทุ่งเด้อ เหยื่อเฮาสิเป็นเหยื่อเก่าเหยื่อเดิมครับ เขียดอีโม่ลวกครับ ไป คนเกี่ยวมาทำไม <laughs> อันนี้เหยื่อเก่ามื้อเช้าครับ ก็สิใส่รวมกันเลย เพราะว่าเหยื่อใหม่เฮามันบ่หลายครับ ตุ้ม 14 หลังคือเก่า นั่งคิดหาหม่องใส่ตั้งมื้อเช้า ทันได้พ้อหม่องใส่อยู่พี่น้อง อาจสิได้ไปหมายเก่าเด้อครับ หมายป่าทูปแตกสวดเฮานั่นล่ะ สิใส่จักหกหลังเลยมื้อนี้ แล้วก็สิใส่แถวๆนั้นล่ะครับ มันมีหม่องใส่อยู่ ไป เดี๋ยวตอนแรกอะ ให้น้ำปูก่อน ได้ละน้ำปูอะ โอ้
โอ้ สวัสดีครับ
แต่ว่า
อันนี้มึงเอาไว้เนี่ยหัวบ่เนี่ย มึงเอาลงเลยมันบ่ฟูติ
หยัง หยัง
เห็ดหมู มันบ่ฟูติ
บ่ฟูเลย เด็ดเครื่องด้วย
โอ้ เด็ดเครื่อง
โอ้
จมเลย
มึงไปไต่ไสมาเถอะ บัดมื้อคืนกูไปไต่จุฬาเหยียบสิบ่ได้พอออม
แม่นแล้ว
ไปแถวไหน
ฮะ
เงือดไหล
เดี๋ยวว่างั้น เขียดอีโม่อยู่นี่คุบไปทั้งหนึ่งหมดนะ วินไหล
หม่องนาข่อย นาพญาเหลียวพุ่นน่ะ
เอาม่วนๆ ครับผม
เออ
เจ้าหัวก็เลิกงาน
มันก็แม่น
นี่หน้าสวนหมากลักอึดอยากสายเขียดอีโม่ไปยังไกลแท้ <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนยามเลยเฮา ตุ้มมันๆ เดี๋ยวความละเอียดกลับไปเบิ่งคลิปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฟ้าวครับ ฝนสิตก เดี๋ยวก็แอดไลน์ตามเบอร์ทางเทิงเลยครับ หรือทางเฟซบุ๊กอีสานเขียวก็ได้ หรือทางยูทูบนี่แหละครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรขึ้นให้ มันจะแตกซ้วดคือมื้อเช้าวะ มื้อเช้าได้ 2 โล 7 ครับพี่น้อง ก็เป็นเงิน 300 400 บาท ง่ายๆ สบายครับผม ไปติดตามครับ จวด งาเฮากะขูดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องนี่ ขนาดขูดเนี่ยครับ ขูดคมเนี่ย สองเงี่ยงเนี่ย เวลาปลาไหลเข้ามันจังบ่เจ็บ มันจังสิบ่ถอยครับ ขูดบ่แล้วครับนี่ 200 งาครับ มื้ออื่นก็ทำการเข้ารูปครับพี่น้อง เข้ารูป เข้ารูป เข้ารูปเป็นงาแล้วครับมื้ออื่น ไปครับผม ยามเช้าครับผม โมงเดือนดาวยังบ่ตกเลยพี่น้อง ไปยามปลาไหลเฮาครับผม 14 หลัง จุ่มไว้หม่องที่มันถืกหลายๆ มื้อวานแปดหลังเลยพี่น้อง ไปเบิ่งสิเป็นไงครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ยามเล่นๆ ไปก่อนเนาะ ทางกลับบ้านครับ สานี่แหละ สานี่ก็แห้งเดือนหนึ่งเลยเด้อครับ ผมก็มีน้ำนี่แหละ น้ำใหม่ครับ หม่องน้ำเก่าผมบ่ใส่เด้อครับ น้ำเก่าเพิ่นบ่ทันสูบ บ่ใส่ของเพิ่น เพิ่นสิสูบสงกรานต์ครับ นี่ก็น้ำใหม่ครับ เบิ่งสภาพก็รู้เนาะ ดำๆ นี่ ปลาบ่มีจักตัวแล้วกัน ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็ง ยามเล่นๆ ก่อนจักสามหลัง สี่หลัง โอ้ อีหมูเฮามันคือลอยแท้ล่ะ มันต้องเด็ด คันบ่เด็ดมันลอยครับพี่น้อง เขียดอีโม่นี่ เอามีอยู่ ตัวหนึ่งครับ หมากคูณ ต้องเด็ดเขียดอีโม่เด้อพี่น้อง เอา ว่าแต่บ่ฟาวก็ยังดีครับ หลังละตัวไป มื้อนี้ผมก็มาใส่เบ็ดเอาหลายแล้วครับ ตัวใหญ่มัน เหลือแต่รุ่นนี้แหละ <laughs> หนึ่งแต้มมาแล้วครับ สวยๆ ไปพุ้นละพี่น้อง นำทางออดหลอด ยาวลาลิ่วพุ้นละ หลังที่สองครับ เบิ่งอันคันนาบ้านผมครับ <laughs> มันจะอยู่ไสหนู แปนดีครับ งัวมันหลายครับ งัวนี่มีเกือบทุกบ้านครับ เกือบทุกหลังคาเลยมันทั่วไป อยู่นี่ใส่เด้อครับเทื่อหนึ่ง ถืกตัวหนึ่ง อยู่ก่อนใส่หม่องพุ้น ย้ายหม่องน้อยหนึ่งครับ เพิ่นว่า ยังลางงางเถอะ อ้าว มาเดี๋ยวตัว ตานี่แต่ก่อนปลาไหลหลายเด้ ปีนี้บ่ค่อยมีครับ ว่างั้นน้ำสิแห้ง มาหาฮูมันก็บ่เห็นครับ บ่มีอีหลี เอา เดี๋ยวถ้าลุ้นหมายเด็ดเฮาครับพุ้นละ มันจะถืกคักคือมื้อวานบ่ หลังละโลบ่ อยู่ในตอไม้ครับพี่น้อง อันนี้มื้อวานใส่พุ้นหลังเป็นหลังสุดท้ายครับ ถืกตัวหนึ่งอยู่ มื้อนี้มาใส่ฝั่งนี้ครับ จะมีไหม เขียดมันคือลอยแบบมื้อนี้ไหม เอ๊ะ ลุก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  คล้ายๆว่าจะมีปลาไหลครับ ไอ้ สองตัวงามๆครับพี่น้อง อ๋อ นี่ไง บ่พังก็แล้วกัน มื้อนี้เหยื่อลอยไปแปลก ทุกมื้อคือบ่ลอย มื้อวานบ่ลอยเด้ ใส่หมากคูนงามๆครับ นี่ เห็นหมูมันต้องยองหมุนกว่านี้ เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิลองไปตำ ลวกเปื่อยๆแล้วก็สิตำใส่ดินโพนปวกเบิ่งพี่น้อง มันสิเด็ดกว่านี้ มันลอยไหม ถ้ามันลอยขึ้นมาสูงๆปั๊บ ปลาไหลมันก็สิมาได้กินอยู่สูงครับ มันก็สิบ่ลงไปเข้างาทางใต้ คิดว่าเด้ ไปพุ้น หมายเด็ดเฮา ข้ามคลองไปพุ้นพุ้นละ ใส่อยู่สานั่นครับ สองหลัง แล้วก็ฝากกันไป นี่มันก็เป็นคลองแล้วครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นคลอง บ้านผม คลองหลายครับ แต่มีแต่คลองแบบตันกิ่งดิ่งหนึ่งพี่น้อง พุ้น เบิ่งโลด หากินยากครับ มันตันโพด อยู่นี่ ใส่เถี่ยวก้อนหม่องซื้อนั่นครับ มีแต่ลูกมันเด้ ยังบ่เข็ดครับ ถ้าแม่มัน ผมก็ตื่น เดี๋ยวก่อนมันส่งลูกมา คันใส่ดันเนี่ยหนาว โอ้ ดันมาหน่อยหนึ่งบ่ ที่ดันดันอยู่ได้หน่อยหนึ่ง ทางนี้เขียดอีโม่ลุมครับ กุ๊กลุก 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 ต้มลาว มันดันหยังวะติ นี่ บักหมอนี่ เฮ็ดดัน เอ้ย เป็นแนวนี้วะ วานก็ถืกตัวหนึ่งครับ งูป่า ปล่อยมัน ออกมา ไปใส่กับพ่อเนาะ <laughs> อย่าปาก ไปครับ เหลือหมายเด็ดเฮาบัดนี้ 10 หลังครับพี่น้อง พู้นครับ หมายเด็ดป่าทูปเฮาเมื่อวาน แปดหลัง ใส่ไปสานี่สองหลังครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม ตำบลหนองพลวง อำเภอประทาย จังหวัดโคราชครับพี่น้อง บรรยากาศงามแฮง โอ้โห วิวนี่สุดยอดอีหลี ย่างมาไกลเลยพี่น้อง พุ้น รถจอดอยู่คูคลองครับ สิว่าขี้ตั๋วบ่แม่นเด้ คันตั๋วบ่ลงทุนย่างไกลปานนี้เด้ ยามนี้แล้วต้องเอากลับไปไว้ก่อนครับ ถ้าไปหั้นเลยมันหลายหลังครับ มันถือไปบ่เบิด มันหนักปลาไหล พุ้นแล้ว <laughs> หมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เงี้ยคือเก่ามันต้องถืกแล้วนะ นี่สองหลังครับ สระมีแต่ขี้หินดอก ทุกปีมันก็พอมีอยู่ ปีนี้บ่รับประกัน ใส่ดันไหม เฮ้ย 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 มันใส่ขยับ เพิ่นว่า เออ ได้การครับ หนึ่งตัวงามๆ พุ้น หลังหนึ่งทั้งพุ้น สายนี่ก็แห้งครับ เพิ่นสูบปีใหม่ครับนี่ แห้งแต่ปีใหม่หมดละ สูบแล้วเพิ่นบ่เปียงน้ำลงเลย ไว้มาใส่เบ็ดปลาไหลปานนั้นมาฮอดหยัง แห้งแก่นโคโล หลังนี้ว่าจั่งใด สู้เขาบ่ โอ้ เอาแหนปก แหนกะแหนแห้งๆ เบาแท้ โอ้ ฟ้าวอีกแล้วนะ มิดจัด ฟ้าวหลายแท้มื้อนี้ ไปกลับรถก่อนครับผม เดี๋ยวไปหม่องของแท้เฮา มาแล้วลูกจ๋า ผู้ดอกแคไหม บ่หลายครับ หล่นใส่น้ำ เปื่อยไปละ อยู่ในนี้สี่หลังครับ อยู่ป่าทูปพุ้นสี่หลัง แตกสวดพุ้นแล้ว เอาสนใจตุ้มกะตามเบอร์อยู่บนหน้าจอคลิปเลยเด้อครับ เอ้ย นี่กบเสือย เนาะ มื้อวานใส่แกนั่นครับ ถืกอยู่ มื้อนี้ใส่แกพุ้น ใส่นี่ แกนั่น แกนี่ ใส่บ่ดันดอกครับ หลังหมู่นี่ เพราะว่าทับไปหลาย เอ้ย อย่าบอกนะ หมดแต่เมื่อวาน หยังวะ มีแต่แมงอีเต่า เป็นไปได้จังได๋ สิหมดอยู่บ่ นี่หนึ่งหลังครับ เดี๋ยวสิว่าฟ้าวอีกเด้อ ขี้ไล่กับตัวหนึ่งซะ นี่ มันมาอยู่หลังนี่ครับพี่น้อง สองตัว นี่ งามๆ สองแล้ว ใส่แน่เนาะ บาดนี้เนาะ เดี๋ยว โอ้ย ไปใส่กับไปเด้อ ตาสั่งคักเด้อ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง ใส่แนววะ ลงหมองเด้อบาดนี้ ดูแต่ว่าในๆ แหละจะมันอยู่ซื่อใด เดี๋ยวหาก่อนครับ เห็นแล้วครับ โล่งๆ ไปเลย ใส่คือบ่ดันมามื้อนี้ไหม ดันบ่ นี่ มิดซีรี ยื้อ ทำไมถึงทำกับฉันได้ บ่ถืกวะ เอา เดี๋ยวออกป่ากันพี่น้อง เบิดแต่เมื่อวานนี่หลีบ่ แม่นอยู่ติ ได้ละบาด ลงหม่องอีกแล้ว มีปองอยู่นะเมื่อวานนี่ไหม ปองใดวะ โอ้นี่ เห็นแล้วครับ ไม่ยัง หลังนี้ครับ อาการบ่งบอกชัดแน่นอน มีตัวหรือไม่มี ที่แน่ๆ เห็นแล้วตัวหนึ่งครับ นั่น ใส่ดันบักคักเลย ได้ล่ะ มีแต่งา ไอ้ เป็นไดครับ จังบ่หมู่เจ้าอะ เดี๋ยวล้างงาก่อน สี่ตัวครับ มันมาอยู่นี่นี่เอง อย่า โอ้ ไป กลับคืนครับผม อันนี้มันก็อยู่น้ำตื้นๆครับนี่ ไปล้างงาดีๆกัน แตกซ้วด หมายนี่บ่ผิดหวังครับ ปื๊ด อยู่หลังนี่เบิด ไป เดี๋ยวเก็บตุ้มไปทั้งคนครับ เหลืออีกสี่หลังครับ เอา เดี๋ยวอยู่ในป่านี่อีกสองหลัง มันยามมาเดือซื้อนั่นครับ ได้บ่ไกลกันเด้ หลังนี้จะดันไหม เดี๋ยวไปคืออยู่ซื่ออยู่ บ่คือเลยหลังนี่ อ๋อ ตัวหนึ่งครับ ครับ ไม่มีเต่าบักหลาย มันก็สิเบิดแน่แหละครับ <coughs> หมู่บ้านก็ถืกหลายแล้ว หมู่บ้านก็บ่มีไม่มีเต่าเนาะ โอ้ เดี๋ยวนี้มันลมครับนี่ ในป่านี่ปลาไหลมันสามารถอยู่ได้เด้ มันเป็นขี้ดินเหนียวครับ ขุดหลังหนึ่ง หลังนี้ใส่ขยับน้อยหนึ่งครับ หลังนี้ก็ดันนิดหนึ่งครับ มีบ่ หมูร้อยตรงๆ โอ้ ต้องสีหนักๆครับ บอกเลยว่าเกินสามสี่ ปิ้ง บักใหญ่ครับพี่น้อง มาแล้ว บักรุ่นเกือบเคิ่งโลครับ ตัวนี้ หลังนี้โลหนึ่งแน่นอนครับ บ่เหลือแท้ พูดนะ ตัว หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวไปชั่งให้เบิ่งครับผม ผมว่าโล บ่ถึงโลกะน้อยส่ำมื้อวานครับ แต่ว่ามื้อวานตัวน้อยกว่านี้ เดี๋ยวดัง เหลือสองครับ อยู่ในสาเบิดเลย เอา ปลาทูบนี่อัศจรรย์อีหลีว่ะ มันก็ปลาบ่ใหญ่เด้พี่น้อง นี่ เอ้ย ส่ำตะกร้าหนึ่งครับ นี่หลังหนึ่ง หม่องหันใส่หม่องเก่าครับ หลังพุ่น แล้วก็แกนี่ หม่องใหม่ มีปลาไหลหรือเปล่า ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก เห็นแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอีหลี ปลาไหลงามๆครับ สานี่บ่มีปลาไหลน้อยเลย งาม ถือไปไหนรอบบัดนี้ ม่วนว่าจะย่างไปรถบ่ได้ย่างครับ พุ่น สองหลังหนึ่งถิ่มไว้พุ่น นั่นมันดำๆ ไปเอาหลังนี้ก่อน <coughs> อู้ รถเฮา เห็นบ่พี่น้อง กูควาง อยู่จนปวดแขนแล้วบัด ไม่ยิ้ม ใส่ดันบักคักเลยครับหลังนั้น หลังสุดท้ายครับ ทับไปบักหลายยังดันขึ้นอีก เห็นบ่ครับ จะๆเลย จะบอกเลยว่าถอยหลังคืนดันไปนี่ กุ๊กลุก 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 โอ้ย กระตึก ตัวนี้หน่อยหนึ่ง บ่สมดัน แต่มันก็บ่ได้หนักดอกพี่น้อง เหยื่อมันเบาๆหนึ่ง เหยื่อมันแทบบ่มีเลย นี่มันขยับหน่อยหนึ่งมันก็ขึ้นครับ ก็เลยคือตัวใหญ่ ไปเทสั่งอยู่บ้านครับผม สิหมานปานใด เดี๋ยวซ้ำมื้อวานนี่บ่เนาะนี่ เป้าจักหลังอยู่นี่ หนึ่ง สอง นี่เป้าสองหลังบ่ ไปครับ ใส่หลังใหญ่ๆมัน อยาก เดี๋ยวไปสั่งเบิ่งครับหลังนี่ มา ถึงบ้านแล้วครับผม เหยื่อเฮาเทไว้ ใส่อีกครับ มึนคักขนาด <laughs> บ่ยอมทิ้งครับ เอาหลังนี่ครับ หนักปานใดบุ ฮอดโลบ่ โอ้ย บ่ถึงดอกครับ มันใหญ่ตัวหนึ่ง สองตัวมันบ่ใหญ่ครับ ใช่ละ อีกหลังหนึ่ง นี่ครับ หลังนี้ก็บ่ถึง ขาดหลายโพด ตุ้มนี่มันหนัก 2 ขีดเด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวเทเลยครับผม ไป เทเบิ่งครับพี่น้อง ถังเปล่าเด้อนี่ <laughs> ถังนี่ 5 ขีดพอดีครับ เฮ็ดได้มาพอดีเลย ผู้เฮ็ดถังก็ได้ ปุ๊บ นั่น หมายเก่าครับ หมายเก่า เขาดีคือเก่าครับ เหยื่อเขียดเฮา ผู้ใดใส่บ่เข้าก็มาหาผมเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปใส่แบบ จับมือใส่เลย คันมีปลาไหลจั่งใดก็เข้าครับ มื้อนี้ฟ้าวหลายโพด ฟ้าวหา อู้ หลังนี้แมงอีเต่าหลายครับ หลังจะแมงอีเต่าวะ เทลงไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเลือกออก เดี๋ยวมื้อแลงสิไปหมายใหม่ครับพี่น้อง อันนี้ใส่หม่องเก่าซื่อๆ ปึ๊บ ก็ได้ล่ะ หักลงมาหา อันนี้ได้ 2 โล 2 โล 8 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาประมาณนี้ครับ 2 โล 300 มื้อนี้เฮาก็มีรายได้ 300 ครับ เฮ้ย จะบินดิ เอา ก็เป็นอีกทางเลือกครับผม ครับ รายได้เสริม ดักปลาไหลครับพี่น้อง
แม่นตัวแท้ล่ะ
โอ้ย บืดดอกหม่องใส่
เท่าผีน้อยเนาะ
ประมาณนี้ครับ มักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับผม ของอีสานเขียว ผมพันอ่าง เจอกันใหม่ครับ คลิปใหม่คลิปหน้า มื้อแลงนี่แหละ ไปไต่เขียดอีโม่อยู่ครับ มื้อคืนได้หลายอยู่
แต่มันสะดิดขาเลยแม่นนี่แม่นอีเต่า
มันต้องใส่น้ำ อยู่นี่มันเที่ยอยู่ นี่เต่า นี่วะ
เขาบอกจ้อยบอกลาไปใส่คือบ่นั่น
โอ้ย เส้นนั่นข่อยบ่ไป เส้นนั่นมัน
ไปใส่แต่กองเก่า
ไปทางพี้ ทางนาเดิน
เนี่ย
ตามเห็นครับ <laughs> ผู้ใดใส่บ่เข้ามาเลยครับ มาหาผมโลด ไปคลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะ บ่มีหยังหลาย ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวฟ้าวไปเฮ็ดตุ้มไปส่งเพิ่นก่อน ตอนนี้คิวเริ่มยาวแล้วเด้อครับ ผู้ใดลังเลใจก็อยู่หั้น ไป คลิปนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ ใส่
สั่งมือซื้อ
บ่อึด
บ้านเฮาเนี่ย
เออ ผู้ใหญ่บ้านล่ะผู้หนึ่งสั่ง นี่ปลาไหลแต่ก่อนเฮาครับ เหลือส่ำนี้ล่ะ อันนี้ก็ลูกมันครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อย
โอ้ ตัวน้อยมันน่ะ
นี่ครับ เขียดเฮา ไต่มาเมื่อคืนครับ 4 ทุ่ม ไต่แต่หัวค่ำจน 4 ทุ่ม ส่ำนี้แหละ ถือว่าสุดยอดแล้ว